เอาวันนี้ก็จะมาให้ดูผักโขมยักษ์นะครับ นะฮะใบเขาก็จะใหญ่แบบนี้นะครับคุณสมบัติของผักโขมนั้นไป search หาดูเอาใน Google เองนะครับแต่พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ยักษ์ใหญ่เลยนะครับ ต้นสูงได้ถึง3เมตรดูรั้วนะครับรั้วนี้สูงประมาณ2เมตรนะครับ2เมตรนะครับนี่ทะลุไปแล้วนะครับ เขาสูงได้ถึง3เมตรนี่เขาก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับนี่ต้นนี้นะครับ ดูนะฮะส่วนต้นนี้ก็กำลังจะตามมานะครับ ต้นนั้นก็ทะลุ3เมตรเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ดูใบนะครับ ใบเดียวนี่อิ่มทั้ง <coughs> ครอบครัวนะฮะเนี่ยเอาไปปั่นสับแกงจืดหมูสับนะครับหรือไปต้มบดรวมกับข้าวต้มเลี้ยงเด็กเลี้ยงคนแก่ รับรองประโยชน์มากมากนะครับผักขมเนี่ยนะฮะ เป็นผักขมพันยักษ์นะครับ ปลูกง่ายครับปลูกง่ายแล้วก็ท่านใดที่ต้องการผักสดไม่มีพื้นที่ปลูกก็ติดต่อมานะครับ นี่เราก็มีนะครับ โอเคนะฮะ ขอบคุณครับ อันนี้ก็จะเป็นผักโขมยักษ์นะครับที่ ใบใหญ่มากนะครับแล้วก็ต้นสูงได้ถึง2เมตรนะครับ2เมตรกว่านะครับอันนี้ก็ยังไม่โตเต็มที่นะครับ เนี่ยก็ สามารถเด็ดทานได้เรื่อยๆนะครับสรรพคุณผักโขมก็ไปหา search เอาเองนะครับ มาจะมาปั่นกับนมอบชีสต้มข้าวต้มอะไรก็เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับเดี๋ยวเราจะเก็บนะครับนี่ใบก็8นิ้วนะครับ8นิ้วถือว่า ได้เนื้อใบเยอะนะครับได้เนื้อใบเยอะนะครับ นะฮะก็คุ้มครับปลูกไว้กินนี่ถือว่า คุ้มเลยนะครับแล้วก็วิธีการแปรรูปนะครับก็ นำไปหั่นสับๆแล้วก็ลวกในน้ำร้อนนะครับ เสร็จแล้วก็ ขึ้นสะเด็ดน้ำนะครับเสร็จแล้วก็แช่แข็งเลย เก็บได้นาน6เดือนถึง1ปีสบายนะครับโอเคนะครับผักโขมนะฮะสวัสดีครับ